สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ
เดี๋ยวปลาแดกอันนึง
ลุง ทอดซี้นแห้งกับอันผัดกุ้งเนื้อหมู
สบายดีพี่น้อง เอาไว้ทางลม เออ กินข้าวเย็นก่อน
กินข้าวเย็นนั้นหมดก่อน เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้แม่
จานเฮา จานเฮา
นี่ลูก แกะใส่นี่
เราไปเตรียมไว้ให้หลานก่อนเนาะ
แกะใส่นี่ลูก ลืม ขอโทษขออภัย
ขออภัย
ขอโทษขออภัย
แม่
เหนื่อยยังอุ่นก็ยังอ่านอยู่
เป็นอันนี้บ่ เฮือนเฮาไปสั่งข้าวซื้อบ่แม่บ่
ข้าวมา ปั้นนี่นั่นบ่จกข้าวกับเป็นอยู่ เออ เอาแม่ปั้นให้ลูก เออ
กินยากคนกินซี้น
นี่มาแกะกุ้งให้ ผัดกุ้งมันจะแกะเลย ผัดเลย
ยังบ่ได้ตื่มหมดคิ้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย ทาแป้งแล้วก็ออกมา ตื่มคิ้วตื่มปากอีกเนาะ
อยากกินแกงหน่อไม้เนาะ หุงข้าวเจ้า
ไปซื้อ
ตึงเลยได้บ่ได้กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้หุงข้าวเจ้ากินกับ หมดบ่คืนนี้ เดี๋ยว
ยังเข้าตู้เย็นอีก แรงอีก
อยากก็กินเลย เบิ้ล
กินโลดเบิ้ลเอ้ย
ไปกินเลยแหละ เบิ้ลมาหลิ้นเพื่อนน้อง
มาถามเรียกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปถามกันหน่อย
ถามเรียกอยู่โรงงานจีน ให้แม่น้อยพาไป ไกลเถอะบ่ลงไปใต้น้ำ เพราะเขาคงว่า
ไกล
มันเป็นโรงงานเป็นไงบ่
ข้อยก็ยังบ่เห็นน่ะ
เขาน้อยลงไปยังบ่เห็น
ข้อยตอบบ่ได้ เราไปหาเถอะ
ไปหาเห็ดลงไปของผม เขาโรงงานผม ซี้นนี่มันบ่ได้แข็ง มันอ่อน
ข้อยก็สิล้างห้องน้ำ ข้อยลืม เขาเรียกไปพัด
เมื่อเฮือนทางนั้นก็มาเนี่ย แม่นมาอยู่บนนอน ก็ปรับคนกินมาเมื่อนอนหลายมื้อแล้ว
ที่คุณเกาะว่าจะไปดัก
มันนอนเฮือนหลายมื้อแล้วเมื่อเก่าเฮือนก็มาเนี่ย เฮือนไม่ทางก็
โจ๊กกินเขาลูกกินเขาหลายๆ
เริ่มไม่ได้ใส่หมักเป็ดอันนี้
อย่าลืมกินยาเด้อ
อย่าลืมนะกินเขาแล้วกินหมดเด้ออย่าเด้อ ฉันกินแม่กินเจ้ากินหมดเด้อ
กินอะไรบ้างเบียร์ตู้ เมื่อคืนเนี่ยบอกมากินน้ำ
ข้าวต้มซื้อมาแต่เฮิงบ่กินจักเถื่อข้าวต้มเต็มในตู้หันบ่มาอุ่นมาหนึ่งเตหัวมันกินไม่ได้มันแข็งเขาตัวเอง
คือบอกมากินน้ำเมื่อคืนเนี่ย
ก็ไม่รู้
อีแม่ไปโทรบอกบอก เอาเจ้าคือบ่โทรบอก
ไม่โทรบอก
นางมนต์ร้องเพลงจนแจ้ง
ไม่นอนเลยจ้ะ
อาหารเช้าสำคัญเด้อต้องกิน อาหาร เที่ยงอาหารแรงยังบ่ปานใด บ่กินก็ได้อาหารแรงค่ะแม่อดได้ อาหารเช้านี่
แบบนั้นแหละ
ขาดบ่ได้คือต้องกิน
คอยเขาเทียงกับเขาแรงบ่ให้กินก็ได้ มันเป็นไรแล้วจนมาเขาเศร้าก็ต้องได้กิน มันกินไม่ได้เขาเศร้า
บ่กินข้าวเช้าสมองบ่ปลอดโปร่ง กินบ่ลูก
แม่แกะ
หนังดีเขาลูก
แกะนั่นนี่
คือเสียงสาวหมวยบอก
เอาบ่ได้เมื่อบ่จะนอนผิดบ่หรือว่าบ่ได้เมื่อแจ้งกับเมื่อเด้อ มันบอก
เมื่อเราเมื่อแล้ว
เมื่อเราไปอยู่ดอก
มาเห่าแขก
แล้วเมื่อจะคืนนี่คนละ
เจ้าพัดจะพักบอกก่อนรอจะพัดแต่นะ สีมือคนปลูก
แม่ว่าพ่อตัดบ่มเลยแหละ มันตีตาแหละ
ใบเหลืองใบเทิงแม่ เทิงคือใบเหลืองเบิดแล้วแม่
เป็นยัง ตัดมาบ่มมันตีตาแหละ
บวมน้ำบ่
ปลาหมึกตัวเอง
ปลาหมึก นี่แหละบวม
นี่นะมันไม่ใช่ตอนเดียวเห็นมั้ยก็คือเห็นตอนปลาหมึก
เป็นสองต่อ
แม่กินอันหนึ่งลูก
แม่ไปกินแล้วก็หมดแล้วไม่ได้ทำตลอด
แม่กินกุ้งได้ลูก
เป็นกุ้งตัวไหน
แม่
ไม่เขาก็ มันมีตัวต่ำ
งามนะ
มีบ่เบิ่นตัวต่ำค่ะ
เป็นบ้านไม่ต้มข้นไม่บ้า
ตำมาแกง
ตับแกงกันเถอะ
ผักขะแยงก็มีร่างก็มี ขะแยงขอไก่ ก็หลาย
มาที่งานเกิดไหนบ่
แล้วก็เอาเปิดเบิดแล้วเนี่ย
อ้าวหายนา หายนาหมดแถวเลยมันไม่ใช่ทำไม
ง่วงไปแล้วมากินอะไรอย่างมันถ่วมเลยผักขะแยงมันบ่ขึ้น
มาไงบ่
น้อย
แหนงมันมีเป็นแหนง คือจะมาใหญ่มาเกิน
ไปซื้อตึงตลาด คือเสียงลูกข่อยบ่แม่
ไม่รู้
เสียงลูกข่อยใด
ป้านอยู่ในหันไปเอาละ
บ่ได้เอา
เอาแล้วได้เงินก็เอา เอาอย่าง ไปเอาอย่างมันจะเอาให้ เอา เอากุ้ง เอา
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเขามารับชมทางช่องแม่หมอนคนใจสูเด้อจ้า
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่อง แม่มอนคนใจสูเด้อพี่น้องเด้อบาย